สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆยามเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้เนาะป้านันจะมาแบ่งปันบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาจัดให้สองตู้นะคะ สองตู้แบบใหญ่ๆจุใจกันเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ชมคลิปแล้วถูกใจต้นไหน ก็เตรียมสมุดปากกาจดเลยนะคะ จดชื่อบอน จดราคาบอนให้ป้านันด้วยเนาะ วันนี้ก็อาจะมีหลายราคานิดนึง ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทขึ้นไป แล้วแต่ฟอร์มไม้หน้าไม้นะคะ เดี๋ยวป้านันก็จะขายคนละราคานะ วันนี้ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ ห้าสิบ บาท เพื่อนๆก็เพื่อนๆแม่ๆพี่ๆก็เตรียมสมุดปากกานะคะ ป้านันอ่าจะบอกราคาแล้วเพื่อนๆก็จดราคาให้ป้านันใส่ราคาให้ป้านันด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละฟอร์มแต่ละไซส์ไม่ไม่เท่ากันเนาะ เพื่อนๆแม่ๆท่านใดนะคะ ชอบต้นไหนสนใจต้นไหนก็โทรมาแอดไลน์มาได้เลย หรือว่าวันนี้ชอบแต่ว่ายังไม่พร้อมเรื่องการเงินก็แอดไลน์มาไว้ก่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์นี้เลยเบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือว่ายังไงถูกใจต้นไหนก็จดชื่อบอนแล้วก็รีบโทรเลย อันไหนที่บอกป้านันมีต้นเดียวสองต้นให้รีบโทรมาเลย ถ้าต้นอยากได้ต้นที่รีวิวนะคะ เดี๋ยวป้านันเริ่มให้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวป้านันเริ่มให้เลย เริ่มให้เลยนะคะ อ่า เอาต้นไหนดี เอาต้นนี้ก่อนเลย ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรได้กัดสีมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า เอาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น เพื่อนๆได้ไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ เพราะน้องกัดสีแล้วนะคะ พอน้องกัดสีแล้วเอาป้านันให้อยู่ที่ หกสิบเก้า บาท ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อกี่กระถางก็ได้ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ เหมา ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกินนั้นเดี๋ยวป้านันจัดออกให้นะคะ ต้นแรกผ่านไป ต้นต่อมา ต้นต่อมานะคะ ต้นต่อมาจะเป็นไก่นะคะ ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งป้านันให้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ไก่ฝรั่งนะ กัดสีสวยๆ ต้นสูงแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า สูงหนึ่งไม้บรรทัดแล้ว เอาไก่ฝรั่งให้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ไข่สายไก่เนาะ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นเพชรราชา เพชรราชาป้านันให้ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ ให้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน ไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆจ๋า บาง บางตู้บางนั่นป้านันก็จะขายอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเก้า อันนี้ขอ ห้าสิบเก้า นะคะ นางไซส์ใหญ่นะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะหนุมานจองถนนเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะหนุมานจองถนน อ่าใครอยากได้ลายต้นบอกมานะคะ ชื่อบอนที่ป้านันอ่านั่นป้านันจะจับแค่อย่างละต้นละต้นนะคะเพราะว่าเขามีจำนวนเยอะป้านันจะไม่พูดเนาะว่าต้นที่หนึ่งที่สองนะคะ อ่าถ้าใครไม่ทันต้นที่ป้านันรีวิวเดี๋ยวเราก็มาวิดีโอคอลดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่า ชอบไหมต้นสำรองนะคะอ่าต้นนี้น้องมีชื่อว่าปลาบู่ทองอ่าปลาบู่ทองกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่สิบบาทนะคะปลาบู่ทองไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สี่สิบบาทนะคะปลาบู่ทอง ให้อยู่ที่สี่สิบบาท ต่อมาต้นนี้จะเป็นปู่ทิมปู่ทิมกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะปู่ทิม โตขึ้นเขาสวยมากนะคะปู่ทิมเนี่ยหน้าเนี้ยสวยมากเลย นางงามมาก อ่าต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋าป้านันลืมชื่อใบเขาจะพลิ้วๆเหมือนอ่าเขาเรียกอะไร สีออกแดงๆแต่โชว์กระดูกลายเส้นนะคะลายเส้นเขาจะสวยใบจะออกแดงๆอ่าเขาจะน่ารักมากเลยอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอันนี้เขาจะแตกกอเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะเป็นไม้ไม่สูงนะคะเป็นไม้ไม่สูง บอกไว้เลย อ่าต้นนี้จะเป็นหมอนะคะหมอชาญยุทธอ่าหมอชาญยุทธอันนี้เป็นเป็นไม้แยกหน่อป้านันมานะเป็นไม้แยกหน่อเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะถึงใบเดียวก็ห้าสิบเก้าเพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อมาเนาะ ป้านันเอาหัวต้นแม่เขาผ่านะคะอันนี้พอดีหน่อสวยป้านันแยกมาก็พุ่งมาอย่างนี้เลยถ้าได้ไม้หน่อจะดีมากเพราะว่าเขาแตกใบมาเขาก็ไม่ไม่เบบีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ อ่าต่อมาต่อมานะคะอันนี้จะเป็นไก่สวนแตงเอาไก่สวนแตงกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทไก่สวนแตง ไก่สวนแตงนะคะ อ่า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าดวงอัมพรอ่าดวงอัมพรนะคะยิ่งอ่าเขาเรียกอะไรยิ่งโตเต็มที่นางยิ่งสวยนะคะน้องมีชื่อว่าดวงอัมพร จดชื่อบอนเลยเด้อจดชื่อบอนกันเลย อ่าต้นนี้นะคะน้องเป็นไก่นะคะไก่ อ่าไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์อ่าป้านันให้เลยอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะไซส์นี้ให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ อ่าต่อมาโอ้โหมีแต่ไซส์บึ้มๆกันทั้งนั้นเลยนะวันนี้ อ่ะต้นนี้จะเป็นมณีทองมณีทองไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะเพื่อนๆได้ไปก็ไปเปลี่ยนกระถางเลยเด้อ ไซส์นางใหญ่แล้ว ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กันแล้วอ่าต่อมา ต้นนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานเข้าเฝ้าอ่าก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะใบดกๆหวานๆกันเลยห้าสิบบาทนะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ จดชื่อบอนจดราคาบอนให้ป้านันด้วยเด้อ เพราะว่าแต่ละไซส์นะคะแต่ละไซส์ไม่เท่ากันนะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นหนุมานอมพับพาหนุมานอมพับพานะคะเพื่อนๆจ๋าต้นใหญ่ๆป้านันขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเลยเด้อห้าสิบเก้าบาทต้นนางใหญ่มากนะคะต้นนางใหญ่มากป้านันไม่ได้เอาไปเปลี่ยนกระถางหกกระถางแปดนี่ต้นนางใหญ่มากเลย กับสีสวยๆให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ต้นต่อมาต้นต่อมานะคะ มีชื่อต่อมาอันนี้จะเป็น พลอยชมพูเอาพลอยชมพูไซส์นี้ป้านันขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะพลอยชมพู พลอยชมพูพลอยชมพู อ่าต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะสักกะนิมิตนะ จัดไปเลยราคานี้นะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสืออ่าไก่แก้วตาเสือป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าอ่า อ่าห้าสิบบาทอ่าให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะ ไก่แก้วตาเสือ อ่านี้จะเป็นศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะคะให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะไซส์ไม่เล็กแล้วนะ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยศิลาหุ้มทองนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเพื่อนๆจ๋าอ่าต้นนี้จะเป็นเลิศมงคลอ่าเลิศมงคลต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะ เลิศมงคล อึบอึบอึบอ่าต่อมาต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋าณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ป้านันให้อยู่ขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทด่างทุกใบ ห้าสิบเก้าบาทนะคะณเมืองนนท์ ถ้าป้านันจะก้มๆเงยๆมันก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นแดงสุรินทร์นะคะ แดงสุรินทร์อ่ายิ่งโตยิ่งแดงยิ่งเข้มนะคะ แดงสุรินทร์ป้านันขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ แดงสุรินทร์อ่าจัดไปเลย แดงสุรินทร์แดงสุรินทร์ อ่าต่อมาจะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบ อันนี้เขาจะเป็นอรุณชนะนะคะ อรุณชนะอาป้านันให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะ ใครอยากชอบบอนกาบสะสมบอนกาบนะคะ น้องมีชื่อว่าอรุณชนะ อ่านี้นะคะ มีกาบมีแข้งนะคะ อรุณชนะสี่สิบเก้าบาทนะคะ ใส่ราคาด้วยนะ อย่าลืมใส่ราคามาให้ป้านันเนาะ อ่าต้นนี้จะไปเป็นไก่แก้วตัวงาม ไก่แก้วตัวงามป้านันให้อยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้ให้อยู่ที่สี่สิบบาท อ่าต้นต่อมานะคะ ต้นต่อมากระถางนี้รู้สึกจะสองต้นเพื่อนๆจ๋าท่านผู้ชมจ๋า ต้นนี้จะเป็นหมอสีน้อยกับชายชน ชายชนแดงนะเพื่อนๆจ๋าแดงนะ อ่าเพื่อนๆได้ไปก็ไปแยกเอานะ กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่อ่าขออยู่ที่อ่าสองต้นสองต้น ให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะสองต้นให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะอ่ากระถางนี้ป้านันขออยู่ที่หกสิบเก้านะคะ หมอสีน้อยกับชายชน หมอสีน้อยกับชายชนนะคะ อ่าต้นนี้นะคะเป็นนางวาลี นางวาลีโตขึ้นกัดสีเต็มที่นางก็สวยนะคะเนี่ยจากขาวๆเอ้ยเขียวๆเปอะๆจะออกเป็นขาว พอขาวแล้วก็จะเป็นชมพูนะคะ นี่นะ สวยๆเลย ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาท อ่าต้นต่อมา อันนี้จะเป็นตระแม่จันทราตระแม่จันทรากระถางนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยจ้า ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลย ตระแม่จันทรานะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นอยู่ในตับสามก๊กเนาะเล่าปีน้องมีชื่อว่าเล่าปีนะคะ ถ้าเขาได้กัดแล้วเขาจะเป็นสีชมพูใบออกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สีชมพูจ๋าๆสวยเลย อันนี้นะคะ อ่าน้องมีชื่อว่าเล่าปีป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เล่าปีเล่าปี เป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆจ๋ามีจำนวนน้อยนะ ต้นต่อมาต้นต่อมาอันนี้จะเป็นอ่าชมพูพญาชมพูพญาต้นนี้ใหญ่มากเพื่อนๆจ๋าเอาป้านันขออยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะ ขออยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะพลอยชมพูเออไม่ใช่ชมพูพญา จะพลอยชมพูอีกแล้ว ชมพูพญา เดี๋ยวเรามาด้านนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวมาต่อด้านนี้กันเลยด้านนี้อ่ะโหป้านันเดี๋ยว หยิบก่อนรู้สึกจะใหญ่กันหมดแล้วเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางโอ้โหมีลูกออกมาด้วย ต้นนี้ไก่ เขาสมิงเขาสมิงนะคะไก่เขาสมิงมีสองต้นในกระถางสองต้นในกระถางกระถางนี้ป้านันขออยู่ที่ ให้ราคาแบ่งปันไปเลยให้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะสองต้นให้เจ็ด เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะป้านันขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะเพื่อนๆได้ไปก็ไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะเพราะนางสองต้นคู่แล้วก็รากแน่นกระถางแล้วนะคะ เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ต้นต่อมาอ่าอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกออีกเพื่อนๆจ๋ามัคควานลังสรรค์สองต้นในกระถางหนึ่งสอง อ่าสองต้นในกระถางนะคะก็ให้อยู่ที่อันนี้ให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะอ่ามัคควานลังสรรค์ฟอร์มกอหกสิบเก้าบาทนะ ใครชอบฟอร์มกอจัดกันไปเลย อ่าเดี๋ยวป้านันหยิบฟอร์มกออีกอ่าเมื่อกี้มัคควานกระถางที่หนึ่งอ่าอันนี้กระถางที่สองนี่ลูกกำลังขึ้นมานะคะอ่ากระถางนี้ก็ให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะ หกสิบเก้าบาทมัคควานลังสรรค์นะ จัดกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าราคานี้น่ารักน่ารัก ไม่ได้มาเปิดอยู่หลายวันนะจัดไปเลยอันนี้ก็มีลูกขึ้นมา อ่าอันนี้จะเป็นอ่าเดี๋ยวป้านันนึกก่อนนำโชคนำโชคนะคะเพื่อนๆจ๋านำโชคอ่ามีลูกออกมาแล้วอันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทจ้ามีลูกอ่อนติดมาด้วย มุมนี้มีลูกติดมาด้วยนี่ อ่ากระถางนี้กระถางนี้จะเป็นพระนารายณ์เอาพระนารายณ์กระถางนี้ป้านันขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะนางไซส์ใหญ่ขออยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นสีสองรักอ่าสีสองรักกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทจ้าสีสองรักนะคะนี่นะต้นประมาณนี้กันเลยไปแล้วแข็งแรงเลยนะคะ จัดไปเลยจัดไปเลย ราคาน่ารักน่ารักนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นหงสุวรรณอ่าหงสุวรรณกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่สิบบาทเลยหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณต้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าหงสุวรรณก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่ สวยๆนะคะสวยมากนะ อ่าต้นนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์อีกหนึ่งต้นนะคะนี่ก็แดงสวยสะใจกันเลยพระนารายณ์ จัดไป อ่าไก่ด้านนี้ก็มีนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋ามีลูกด้วยเอาไก่ไก่แก้วตัวงามกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทมีลูกมาแล้วห้าสิบบาทนะคะไปแล้วเดี๋ยวก็จะแตกกอแล้วนี่ นางขนาดนี้เลยอ่ะขอห้าสิบบาท ขอห้าสิบบาทขอห้าสิบบาทหนุมานต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าหนุมานต้นนี้ก็สวยเอากัดสีสวยๆกันเลยอ่าต้นนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะหนุมานอมพระพาต้นนี้ป้านันให้อยู่ห้าสิบบาทเอาต้นไหนราคาไหนบอกป้านันมาเนอะ อ่าต้นนี้โอ้โหกัดสีสวยเลยพระยาพันวังพระยาพันวังต้นนี้ป้านันขอห้าสิบเก้าบาทนะขอห้าสิบเก้าบาทนะคะนางแดงนางสวยนะใกล้ออกลูกกันแล้วใกล้แตกกอกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนกาบพรพนาเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะกัดสีสวยมากนะบอนไอพรพนาต้นนี้นะคะถ้านางกัดออกมาตรงลายเนี้ยจะเป็นสีชมพูเลยเนี่ยกำลังกัดเม็ดสีมาละ กัดเป็นสีชมพูกระดูกสีเขียวนะคะพรพนาเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะไม่ค่อยมีจำนวน อ่าอันนี้จะเป็นเทวาสุวรรณเทวาสุวรรณนะคะเป็นด่างสวยเลยอ่ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะเทวาสุวรรณ เป็นไม้แยกหน่อมานะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แยกหน่อมานะ สวยๆจากแรกมาหน่อเดียวใบเดียวตอนนี้สวยแล้วนะคะเริ่มสวยกันแล้ว อ่าต้นนี้จะเป็นกระหนกนาคอ่ากระหนกนาคต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะยิ่งโตยิ่งก้านแดงใบแดงนะคะแดงจุดขาวอ้าวสวยๆเลยกระหนกนาค ห้าสิบบาทเท่านั้น เดี๋ยวป้านันแบ่งอะไรอีกแบ่งอะไรอีกอาเสือพานเสือพานนะคะเสือพานต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเสือพานนะคะ ใครอยากได้เสือพานป้านันมีจำนวนนะคะ ไปทำฟอร์มกอกันได้เลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นหนึ่งนะที่ใหญ่กว่าเขาเลยอันนี้จะเป็นพญาพันวังอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเด้อใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอเมื่อกี้ป้านันก็บอกไปแล้วนะอ่าต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งห้าสิบเก้าบาทไซส์ใหญ่ๆกันเลย โอ้อันนี้ยิ่งใหญ่หนักเลยอันนี้จะเป็นเอ่อ เงาะเจ้าเงาะนะคะเงาะถอดรูปเงาะถอดรูปก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่แบบใหญ่กว่าเขานะคะเพื่อนๆจ๋าเงาะถอดรูปแล้วป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเพราะนางใหญ่นะคะ นางก็ชอบแตกกอนะบอนตัวนี้นะ แตกกอใบใหญ่ดูนี่คุมเขาหมดเลยเพื่อนๆจ๋าคุมเขาหมดเลย อ่าอันนี้เป็นปีกกินนารีแบบใบยาวปีกกินนารีแบบใบยาวป้านันขออยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบเก้าบาทนะคะห้าสิบเก้าบาทปีกกินนารีนะคะ เดี๋ยวป้านันยกสินี่ค่ะต้นประมาณนี้นะคะต้นประมาณนี้ค่ะ ใบไม่ดกแต่นางสวยเด้อ ใบไม่ดกแต่นางสวยหวานนะคะ จัดไปเลย จัดไปเลย อยากได้อะไรทักมานะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนางนางวาลี อ่า กระถางนี้มีมีลูกน้อยเริ่มออกมาแล้วนะ อ่า ขอห้าสิบเก้าบาทนะคะ นางวาลี มีลูกน้อยเริ่มมาแล้ว อ่า ต้นนี้จะเป็นมงคลทรัพย์ อ่า ให้อยู่ที่กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่สิบบาท อ่า กระถางนี้ทรง ทรงไปจัดทรงนะเพื่อนๆจ๋า เขาเบียดกันทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ ก็เริ่มนั่นแล้วเนี่ย เริ่มตั้งทรงละ อ่า ให้อยู่ที่สี่สิบบาท กระถางนี้นะคะ นะ เดี๋ยวป้านันหยิบ ต้นไหน อันนี้ยังเล็กอยู่ปล่อยก่อน มาต่อตู้ที่สองกันนะ เพื่อนๆจ๋า มาต่อตู้ที่สอง สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย มาเปิดตู้ที่สองให้แบบ จุใจกันเลยนะคะ อ่า ต้นแรกกันเลย ต้นแรกต้นใหญ่ๆกันเลย อันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบน้องมีชื่อว่ากาบนาคราชนะคะ กาบนาคราช อ่า ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท เพื่อนๆได้ไปไปเปลี่ยนกระถางเลยนะ แต่ดินไม่ต้องไปสลัดออกนะคะ ดินก็ยกไปทั้งแบบ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ แค่ถอดกระถางพอ เพราะว่าดินเขายังมีคุณภาพอยู่ ดินยังดีอยู่นะคะ ใบก้ามปูยังไม่เสื่อมนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ กาบนาคราช สวยๆกันเลย อ่า ต้นนี้นะคะจะเป็นไก่มเหสวน อ่า ไก่มเหสวนกำลังกัดสีมากันแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้านางกัดสีเต็มที่นางจะสวยงามมาก อ่า ปานันให้ไปห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้ให้ห้าสิบบาท ไก่มเหสวน อ่า ต่อมา อ้าว ใครถามหาหงดารุณ เริ่มมีอีกแล้ว อ้าว หงดารุณนะคะ หงดารุณป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ หงดารุณกัดสีมานางจะสวยงามมากนะคะ หงดารุณเริ่มมีจำนวนแล้วนะคะ จัดไปเลย จัดเลย อ่า ต้นนี้นะคะจะเป็นทรัพย์เศรษฐีชื่อดีมากเลยนะเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ทรัพย์เศรษฐียิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะ ทรัพย์เศรษฐีชื่อก็ดี โตก็สวย อ่า ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นสุนทรภู่ อ่า สุนทรภู่ต้นนี้ป้านันขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนที่แบบกัดเงานะคะ จะออกแบบโตขึ้นเต็มที่จะเป็นสีม่วงเงาประกายนะคะ ใบหนาแข็งแรงนะคะ ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะ ชื่อว่าสุนทรภู่ อ่าต้นต่อมาต้นต่อมาอันนี้จะเป็น ผีเสื้อสมุทรอ้าวผีเสื้อสมุทรโอ้โหชิ้นน่าจะแก่มากกัดออกแดงมาเลยผีเสื้อสมุทรต้นนี้อ้าวสวยมากน่ารักเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นจดชื่อบอนใส่ราคาบอนให้ป้านันด้วยนะ อ่าต้นนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์ต้นนี้แม่นี้สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันคัดสรรแม่พันธุ์ที่สวยๆมาไว้ผ่าแบ่งปันเพื่อนๆ แก่ต้นมายิ่งสวยมากอันนี้หน้าเริ่มมาแล้วนะหน้าเริ่มมาละ อ่าบันดาลทรัพย์นะคะให้อยู่ที่กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นอ่าห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ราคาน่ารักน่ารัก อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นริมขอบฟ้าริมขอบฟ้าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะริมขอบฟ้าก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยงามอ่า ริมขอบฟ้านะคะ ชื่อแบบน่ารักน่ารักกันเลย อ่าอันนี้จะเป็นบอนกาบอีกต้นนึงแต่ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเอาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทน้องยังกัดสีไม่เยอะเนาะน้องยังกัดสีไม่เยอะป้านันก็ขายตามไซส์ตามฟอร์มเนาะ เผื่อใครอยากได้ไซส์ห้าสิบ ห้าสิบเก้าบอกได้เลือกได้นะคะ บอกได้เลือกได้ อ่าต้นนี้น้องมีชื่อว่ามหาดไทยเอามหาดไทยไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะไซส์นี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะไปไป up กระถางได้เลยอ่าให้ห้าสิบบาทใบยังอยู่ครบนะคะ อ่าต่อมาจะเป็นองค์หญิงทอฝันอ่ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะหน้าสวยด่างทุกใบนะคะองค์หญิงทอฝันขออยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะ ขออยู่ที่หกสิบเก้าบาท อ่าต่อมาต่อมานะคะต่อมาอันนี้จะเป็น อ่าชื่ออะไรเนาะนี่อันนี้ อ่าป้านัน ไม่แน่ใจชื่อเอาบอกไม่แน่ใจชื่อนะคะป้านันยังยังนึกไม่ออกเอาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะใครชอบหุ่นนะเขามีชื่อนะคะบอนตัวนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยงามมากนะคะ ให้ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิฟอร์มนี้ไซส์นี้ก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะด่างแล้วนะด่างนะคะต้นนี้แม่นี้สวยงามมากให้ห้าสิบบาท ราคาแบบน่ารักน่ารักนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า เอเอ ชื่อว่าอะไรนะ อ่าเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมอ้าวฟอร์มนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมนะคะ นี่ต้นนี้ อึบอึบอึบ อ่า ตอนนั้นไม่พอกัน อันนี้จะเป็นสุดรักนะคะ สุดรัก เอ้า ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวป้านันลืมชื่อนะเนี่ย ต้นเนี้ยป้านันลืมชื่อ เดี๋ยว จะเป็นอะไรสักอย่าง รักเอ้ย รักเอ้ย บอกแล้วมันรักรักนี่แหละ อ้าว รักเอ้ยป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ รักเอ้ย นี่ใบสุดท้ายด่างสวยมาแล้วนะ รักเอ้ย ห้าสิบเก้าบาทนะคะ รักเอ้ย ป้านันก็จะทยอยออกเนาะ ทยอยออกนะคะ ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ โอ้ย ทรัพย์เศรษฐีต้นนี้ก็สวย ทรัพย์เศรษฐีต้นนี้ก็สวยนะคะ จัดไปเลย ใครอยากได้อะไรทักมานะคะ อยากได้อะไรทักมา จดชื่อมา อ่า ต้นนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวย ธัญมณี ธัญมณีต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาท ยิ่งโตยิ่งกัดหน้าสวย กัดจุดดอกออกมานี่แบบเหมือนพันดาวเลยนะ เพื่อนๆจ๋าสวยเหมือนพันดาวเลย อ่า ต้นนี้นะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้น อ่า ต่อมาจะเป็นธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วหน้าหวานหวาน อ่า ต้นเดียวในกระถางป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ธาตุบางแก้ว นี่หงดารุณกำลังมีนะคะ กำลังมีจำนวน ใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ ป้านันพอมีจำนวนนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีกัดสีมาแล้ว เอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ไก่ราชาวดี อ่า ต้นนี้จะเป็น อ่า ผีเสื้อสมุทร อ่า ต้นนี้ผีเสื้อสมุทรนะคะ อ่า จัดไป ต้นนี้จะเป็นอึ๊บ เดี๋ยว เอื้อมก่อน เรืองพระนารายณ์ เรืองพระนารายณ์กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ เรืองพระนารายณ์ กำลังกัดลายมานะคะ เพื่อนๆจ๋า เรืองพระนารายณ์ จัดไปเลย ใครอยากได้อะไรสั่งมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านันก็ศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะ อ่า อันนี้จะเป็นอัมพร อัมพรต้นนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อัมพร น้องมีชื่อว่าอัมพรนะคะ ห้าสิบบาท อ่า ต้นนี้จะเป็นไก่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ไก่ ไก่ชัยรัตน์นะคะ ไก่ชัยรัตน์ อ่า เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสม นางก็จะสวยแบบกัดสีหน้าไก่ชมพูจ๋าๆมากันเลย ไก่ชัยรัตน์นะคะ อ่า เพิ่งเห็นต้นเดียวนะ เพื่อนๆจ๋า เพิ่งเห็นต้นเดียวนะ เพราะว่ารอกัดสีกัน อันไหนไม่กัดสีก็ไม่ขาย เพราะว่ามัน มันไม่เห็นไม่รู้ว่าหน้าอะไรนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นี้นะคะ ตู้นี้ประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรก็โทรมาได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปตามฟอร์มตามขนาดเนาะเดี๋ยวป้านันก็จะ นั่นจะจบคลิปแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ป้านันด้วยถูกใจต้นไหนก็โทรมาเลย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะปิดท้ายด้วยต้นนี้ อันนี้เดือนพฤษภาเดือนพฤษภา เป็นบอนใบกลมที่สวยอ่าปิดท้ายนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ โทรมากันได้เลย มีต้นเดียวแบ่งปันนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีนะคะ